ลุงเอ go to ยมโลก here we go
น้องโกฮีวิโกพ่อมึงเถอะ
ลุงเอครับพระนารายณ์เล่นเฟซได้ไหมครับ วันนี้มาช้าจังเลยค่ะป๋าหนูติ้วหีรอจนแสบหีไปหมดแล้วค่ะป๋า อย่าเข้ามานะกูมีโรออน หนูนึกว่าตุ๊กตาแอนนาเบลค่ะกลัวมาก ลุงเอครับ
ครับ
ม้าที่มีลายเรียกว่าอะไร
ม้าลายกูรู้
ผิด
ม้าอะไร
เฉลยม้าทาส
ไปบอก
ี
มึงนะ
ยายนุช Y2K
เสียงไม่ไหวอ่ะ
หน้าไบโพล่าสมองใบก้อน
คือเมื่อวานน่ะนอนผิดที่ไอ้เหี้ยไปนอนตรงแอร์ตก แล้วนอนอ้าปากอ่ะกูนอนอ้าปากอ่ะ
เหมอีดอกกรูนึกว่าน้องทรายคุณแม่ขอร้อง
กูนอนอย่างเงี้ย ไม่เมื่อคืนกูนอนอย่างเงี้ย แล้วแอร์มันลงอ่ะ
กระเทยอีเหยิบ
มึงนั่นแหละกระเทยอีปีอ่ะ
อีสัตว์หน้าแม่แต่ตัวพ่อ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
เจ็บคอแค่นี้ทำอวด
คนเหี้ยอะไรอวดเจ็บคอน้องเสียงกูไม่มีแล้วเนี่ย
ถ้าเจ็บคอก็ตัดทิ้งไปเลยครับจะได้ไม่เจ็บคอ กาที่ดีคือ
กาอะไรอ่ะ
กระโดดเตะปากพ่อง
เตะปากพ่อมึงเถอะเสียงกูยังไม่มีอยู่เจ็บคอนอนรับยอดชิวเนอะ
แต่งแบบนี้ไปเดินแถวรังสิตไม่โดนเตะปากให้20บอกกี่ครั้งแล้วถ้าจะขึ้นไลน์ให้คายเม็ดข้าวโพดก่อนอมเล่นอยู่นั่นแหละ
ขอบคุณณัฐภพด้วยนะครับ
เอครับผมถามจากใจนะคุณมะรึงจะเก็บไลฟ์ย้อนหลังให้กูดูสักคลิปไหมครับกูเห็นลบทุกคลิป
เบิร์ดเอ ครับ น้องแล้วมันติดแดงอ่ะมึงจะเหลือไว้ทำไมอ่ะ
ตอแสล
ไม่ใช่
นี่เสียง auto-tune
auto-tune พ่อมึงเถอะเสียงกูจะไม่มีอยู่แล้วร้อง auto-tune
บอกแล้วอย่าอมลึก ปาดคอเลยครับจะได้หายเจ็บคอครับลุง
มึงง่ายไปหมดกูไม่อยากด่ามึงนะไอ้สัตว์ กูไม่มีเสียงจะเถียงมึงนะวันนี้
ฝันผมเป็นจริงและได้เจอกับแม่นุชชุดเมดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผกัดลับหัวโฟโต้ช็อปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสัตว์หายาก
พี่การรับหัว Photoshop พ่อมึงเถอะ
ลีน่าจังมาไลฟ์ลุงเอหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
เรียนเชิญแขกเตรียมตัวรดน้ำศพผู้วายชน
น้องน้องน้อง
ลุงเอครับ
ครับ
ถ้าเจ็บคอก็หาลูกอมมาอมนะครับ
ได้ครับเป็นห่วงเหรอ
หรือมึงจะอมตรีนกุบ
เอา
ไอเยีย อูบาดไอเย็ดมาองเย็ดมาองเย็ดมาองมาอมมาอมมาองไอเยียณวันที่ 8 กรกฎาคม ปี 2568 สตรีมเมอร์ชื่อดังนามเอได้มรณะ
น้องน้อง
เนื่องจากดื่มน้ำแอร์จนบวมอ้วนออกข้าง
น้องไอ้พ่อมึงไงดื่มน้ำแอร์จนบวม
ติ้วในผ้าห่มโชว์หน่อยครับเอาล่ะค่ะขอร่วมไว้อาลัยด้วยค่ะลุงเอจะอยู่ในหัวใจของพวกเราตลอดไปค่ะด้วยรักและอาลัย
น้องน้อง เมื่อกันดีๆ
ลีน่าจังครับวันนี้ลุงเอไม่มาหรอครับ
อะไรพ่อมึงเธอกูยังไม่มีเสียงด่าอยู่เอา แล้วชุดกูขาวดำพอแล้วโอ้โห กูบอกกูเจ็บคอไม่มีแรงเสียงด่าวันเนี้ย
อนิจจาวตสังขาราอุปาชิตาว่าวิรุชันติเตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสียกระทันหันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคิดถึงคนบนฟ้า
คนบนฟ้าไอ้เหี้ยอะไรกูยังอยู่นี่อีสัตว์
มีอารมณ์เสมอเมื่อเธอแต่งหญิงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยั่วยั่วยั่วโมโห อยู่อุบลก็นอนสตรีมย้ายมาอยู่ศาลายาก็นอนสตรีมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมการนอนแบบยูนิคอร์นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมการนอนเชิงพาณิชย์ ลุงเอขาเจ็บคอมากเลยหรอคะเอายาอมไหมคะ
เจ็บมากเลย อยากมานาคานาคา
อุ้ยพอดีย่าหมดลุงกินตีนหนูแทนแล้วกันนะคะอีก อนิจจาวาตสังขาราอุปาทวนะธัมมิโนอุปชิตาวานิรุจจันติเรียนเชิญเจ้าภาพวางดอกไม้จันทร์ เอาเก้าอี้บังสปอนถอนเอาเก้าอี้หลบหน่อยมันบังสปอนใส่ซอง20 บาทครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช่วยช่วยกันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่น่าเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรวยจนวินาทีสุดท้าย ทาแป้งหน้าขาวจนออกเทาไว้กันกระสุนหรอครับว่าหนาจัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรูบงแหกไม่ว่าหน้าแหกไม่ได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอ้วง
มึงนั่นแหละทาแป้งกันกระสุนในสัตว์มึงนั่นแหละ
พักผ่อนเถอะครับวันนี้เดียวเป็นเรื้อรังนะลุง
เฮ้ยจริงเหรอ
เผาวันไหนก็ลงเพจลงไอจีไว้นะ
น้องกูจะไปลงได้ไง
ซินเดอเรลล่ากูไม่จุงพิษนกุจิตพุ้งก่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนอนเป็นผักคนชักเป็นกูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนอนเถอะตื่นมากูจะเตะหลับต่อ บริจาคค่าโรงสบ
น้องน้องเอาดีๆ
ผมสัญญากับแฟนว่าจะพาเขาไปทะเลเขาบอกผมว่าอย่าหมีมองไม่เห็นนะ
ว่า มีมองไม่เห็นคืออะไร
แบเบอร์ ถึงเสียงจะหายแต่รายได้เท่าเดิม
มึงไอสัตว์หมีมองไม่เห็นแบเบอร์เสียการมึง
กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายะสัมปยุตตาธรรมาทุกขายะอีอี
น้อง
นี่นะครับมิติใหม่แห่งการรับยอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจ้างคอให้เสียงหายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคอสเพื่ออยากบิด
คนเฮียอะไรจ้างขอให้เสียงหาย
อาการเจ็บคอคืออาการระคายเคืองคันหรือเจ็บในลำคออาจรู้สึกเจ็บมากขึ้นเมื่อกลืนหรือพูด
กูรู้น้องกูรู้ว่ามันเป็นอาการยังไง
เล็กๆน้อยๆครับ ก็มีเท่านี้แหละเอคาดหวังอะไรกับเด็กตาดำๆคุยขยะมาโดให้ กัดผ้าห่มหน่อยค่ะกัดผ้าห่มกัดผ้าห่มหน่อยค่ะนะคะนะคะคุณหนูติดหรูโดรอบสี่ เดี๋ยวนี้มีบริการรดน้ำศพออนไลน์แล้วหรอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบียว
เดี๋ยวกู อย่าเที่ยวเป็นเล่นไปน้องเขาไม่ให้พูดเป็นลาง
ลุงเอแสดงหนังต่อจากเมื่อวานนะครับเรื่อง
เรื่องอะไรอ่ะ
เสียงแหบนอนรับโดลุงเปี้ยวจนส้มโอยังยอม
มึงแหละเปี้ยจุดส้มโอยังยอมไปอีเหี้ยว่า
เอกูทะเลาะกับเมียอีกแล้วขอระบายหน่อยนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ไอเย็ดแม่ไอหน้าเหียไอหัวดอ
อุ้ย มึงด่าเมียแรงจังวะ
ด่ามุงนั่นล่ะ
เอาอีสัตว์เอา
เปิดแอร์18 องศามุงกะจะแช่แข็งศพตัวเองหรอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแข็งยันขวย
ไม่กู กดผิด
ไม่มีเสียงก็ไปหาซื้อครับแต่ช่วงนี้ไม่รู้จะมีไหมปกติเห็นขายกัน4
ทำไมอ่ะ
ปีครั้ง
เฮ้ย
อี
อีพ่อมึงกูไม่เล่นกับมึงนะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบงค์เขียวเอไม่เสียวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบงค์แดงแพงขึ้นนิดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบงค์ม่วงอ้วงยอมแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบงค์เทาเอาแล้วไง
มานอนด้วยกัน กูจะรวบแม่ม่วงอ้วงยอมแล้ว
สุดยอดเลยค่ะขนาดไม่มีแรงยังฝืนมารับยอดได้ค่ะลงทุนจัดเลยค่ะยอมใจมากค่ะชอบชอบ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายะสัมปยุตตาธรรมาทุกขายะเวทนายะด้วยรักและอาลัยพวงหรีดจากม.มหิดล
น้อง น้องน้องพงหลีดมอไม่โดนเฮียอะไร
นายปรีชาวัฒนาสู่สุคติด้วยสาเหตุการอมจูดี้ของนายพีรดลเพื่อส่งสัญญาจนสลักน้ำวาวไต
น้อง น้องน้อง
วันพุธที่วันที่ 9 กรกฎาคม 2568 ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านณเวลา 16 นาฬิกาจะนาปนกิจนายเอ
น้อง
นายปรีชาวัฒนาชาตะไม่รู้มรณะเมื่อกี้ทางทีมงานขอเชิญชวนทุกท่านปิดทองฝังลูกตามิตร
มึงฟังลูกตามิดพ่อมึงเถอะมึงดูมันพูดนะน้อง
แล้ววันนี้ก็ใช่ครับลุงเอไม่ไหวละน้องลุงขอไปพักเหอะนะนะคอเจ็บมากๆเลยน้องนะลุงขอไปพักเหอะ
เออ
ใครเขาแต่งหน้าศพหนากว่าบังเกอร์กันนิวเคลียร์อีก
น้องน้องแต่งหน้าศพพ่อมึงเถอะบังเกอร์บ้านป้ามึงเถอะ
น่าสงสารลุงเอจังครับป่วยแบบนี้ก็นอนนอนได้นอนไปถ้าลุกมากูเตะปากแตกจะได้นอนโรงพยาบาลสมใจ ลุงเอ go to ยมโลก here we go
น้อง go here we go พ่อมึงเถอะ เกลยู go to ยมโลกบ้านป้ามึงเถอะ
แก้บนค่ะลุง
เอ้ย มึงบนเท่าไหร่
เชื่อไหมลงไลฟ์ไปลุงจะไปจิบรีฆ่าเชื้อที่คอแล้วพรุ่งนี้ก็บิดว่าเสียงไม่มีเพราะติดลม
ไม่ใช่ครับ ไม่ได้ติดลมครับน้อง
ลำดับต่อไปเชิญคุณเปา ขึ้นถวายผ้าไตรเป็นลำดับถัดไป เอจากไปด้วยการนอนตากแอร์18 องศา
มึงไอ้สัตว์
อย่าเพิ่งตายนะครับลุงเอขุมในนรกไม่พอรับลุงกำลังขุดเพิ่มอยู่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไปไม่กลับยอดรับเท่าเดิม เราขอไว้อาลัยสำหรับการจากไปของลุง กุศลธรรมาอนิจจากุศลธรรมา ไอศพขึ้นอืด ควรแสดงถึงความเสียใจความเคารพและความอาลัยที่มีต่อผู้ล่วงลับลุงเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอจะอยู่ในใจเรา ดูไว้นะทุกคนนี่คือสภาพของคนที่หลอกเอาเงินคนอื่นเวรกรรมมีจริง ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้วายชนขอให้ไปถึงเจ้ากรรมนายเวรสาธุ ลุงงูเหลือมขย้อนคู่ไวครับหน้าโบกแปงกูคิดว่าโบกปูนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้ากันสกสุนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนนอนชิวเงินปิวคือกู นอนนิ่งๆ จะแชร์ลงกลุ่มคนพิการทางสมองติดเตียง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝันที่เป็นจริง ทางพยักหน้าพระจันทร์หัวพยูนรักแร้พะโลสะดือพะแนงจูดี้พยาธิโมไดโมไดโมไดแย ลุงเอครับลุงเอครับว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการอุบลฝากความคิดถึงครับ
ครับ
ลุงสมองกลวงคะแค่ซ้อมนอนตายขึ้นอืดคนดูตั้ง 30,000 ลองคิดดูถ้าตายจริงคนดูกับยอดจะฉ่ำแค่ไหน
ให้ป้ามึงจะตายจริงไอ้เหี้ย
กัดผ้าห่มหน่อยค่ะกัดผ้าห่มหน่อยค่ะกัดหน่อยนะไข่ฝ่ะยังไม่สะใจโดรอบ5สุโคยดีน สุดยอดมากค่ะเรามาถึงจุดนี้กันแล้วค่ะไม่มีใครทำได้เลยค่ะยอดพุ่งเหมือนน้ำหีเลยค่ะ ลุงไม่ไหวนะครับเมื่อวานเออมคู่เหวยผัวนิโก้กระเทกแรงไปหน่อยเอ็นคอฉีกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงไอโง่ปากไอโบฟันเยลโล่สมองโบ
ไม่ไหว
โบราณบอกไว้การที่ย้ายบ้านใหม่มาไม่กี่วันแล้วป่วยแสดงว่ามีผีอยู่ในบ้านจำนวนมาก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้าคิตตี้บอดี้นักมวย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีนอนแอบแบลแต่หน้าแอบโลแอกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคุโรมีเหม็นเอจนผ้าซีดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกันจอมพลังช่วยน้องด้วย แม่แม่ปกติเวลามันไม่สบายมันจะบอกว่าไม่ไลฟ์แต่มันมาแบบนี้แปลว่ายอดเดือนนี้ยังไม่ครบแน่นอน ขอบคุณร่างอาจารย์ใหญ่นะคะโดยจากนิสิตแพทย์ปี 3 มหาวิทยาลัยมหิดล คณะบริหารธุรกิจจุฬาขอเชิญคุณลุงเอไปเป็นวิทยากรในหัวข้อหาเงินยังไงในวันที่ขี้เกียจ โอไหท่านอนเท่มากค่ะหุ่นล่ำมากค่ะลิงอุรังอุตังในสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ ลุงเอครับเคยคิดไหมครับไลฟ์เล่นๆแล้วเกิดนอนเพลินตายไปแล้วจะทำคู่เหวยไรต่อในนรกครับสงสัยถามจากใจ น่าสงสารจังเลยค่ะหายไวๆนะคะลุงเอยอดวันนี้น่าจะซื้อยาแก้เจ็บคอล่วงหน้าได้ประมาณ10 ปี ก็ไม่ได้รวยเท่าไรหรอกไม่สบายทำงานไม่ได้เลยเปิดไลฟ์นอนเฉยๆเงินก็เข้า ลุงเอนอนกับใครหรอคะนึกว่าไลฟ์คนเดียว เอาไป500 บาทห้านแน่ลุกไวจัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเงินมาตัวดีดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอหาตังขูดหินปูนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจิมรีชิวจิมรีชิว
มึงนั่นแหละเงินมาตัวดีไอ้สัตว์
สลดสตรีมเมอร์ชายชื่อดังแต่งกายคล้ายหญิงเจ็บคอเพราะมกขวดรีเจนซี่มานอนรับยอดฉ่ำขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงนอนติดเตียงปลาตะเพียนติดฟันได้โปรดส่งไม้จิ้มฟันให้มันที เอ้า อีเหี้ยนี่กูเพิ่งเข้ามาอีสัตว์นอนรับยอดเฉยเลยมึงนี่มันเหี้ยจริงๆอีควายหน้าหนังหีอีควยอานิจจาสังขารอาจารย์เอ นอนคู่วยเดเทไลไปดีหราตายชัดชัดตายชัดชัดชาวประชาเราจงมาไว้อาลัยให้เอเทิน เทวดาน้อยของแม่จากแม่ไปเร็วจัง จัดไป 1,000 ฮั่นแน่มันยังตัวดีดไวอยู่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอออยู่เป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคำคมอย่างฮิตแต่พ่อชื่ออันนี้ไม่เอา แหมทำเป็นนอนป่วยพอบอก500เท่าแลลุกให้ไวเลยนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเงินมาตัวดีดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยอดมาขาแข็งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพวงหรีดนี้จากเปากายเป็ดปริมและคนอื่นๆขอมอบให้เอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปากับแก๊งหมูสับมาส่งได้แค่นี้นะเอ ตั้งชื่อไลฟ์24 ชั่วโมงอยู่ถึงไม่ถึงชั่วโมงอย่างนี้ก็ไม่เอาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกูโด 1,000 มันยังไม่สนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหยอกหยอก20 บาท เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตกดึกกับหมึกกล้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรามเกียนเนียนหีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทดกันยันหว่างเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนเก่งเขย่งยอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนอนบูดกับอูฐตัวเมีย
นอนบูดกับอูฐตัวเมีย
ลุงเอยาว56หรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสันหลัง
ใช่ครับ
อยากทำอะไรทำเถอะค่ะมีแย่กว่านี้อีกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมราตรีนี้มีเงินเงินเยอะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนอนนิ่งๆเงินวิ่งเข้ากระเป๋าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ลำดับถัดไปขอเชิญอ้อปตัสขึ้นถวายผ้าไตรเอเป็นคนดีขอบคุณที่ใส่แว่นเรายันวันสุดท้าย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบงค์เขียวเอนอนยิ้มเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบงค์แดงเฮ้ยรักน้องนะเคิร์ฟเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบงค์ม่วงป่วยก็ต้องแดนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบงค์เทาเอหายทันที น้องพี่จะลงละ
ใช่ ฝันดีนะคะทุกคน เจอกันพรุ่งนี้นะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ ที่รัก
จะลงไปพักผ่อนแต่ยอดยังไม่ถึงแผนนี้ดีนะ
ไม่ใช่ครับ คิดถึงทุกคนนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ รักทุกคนนะคะ คืนนี้อยากไปนอนกับพี่จังเลยอ่ะ <laughs> บ๊ายบายนะคะ
ให้กำลังใจน้องตูนหน่อยครับเรียนหนักมาก
น้องตูนเป็นกำลังใจให้นะคะน้องตูน นะครับไม่ต้องวิ่งเยอะนะ เราเป็นนักร้อง อ๋อคนละตูนเหรออ๋อคนละตูนคนละตูนก็น้องตูนเป็นกำลังใจในการเรียนนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ไป save เสียงนิดนึงนะคะ รักนะคะ จุบุจุบุ
ไม่ไหวแล้ววอยยนกระแสอินเดียเอือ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  รวมห้องเท่าไหร่ครับ
มึงใจเย็นเนาะ มึงใจเย็น ใจเย็นนะครับ กูไปแล้วไอ้เหี้ย กูไปดีกว่า กูไปดีกว่าไอ้สัตว์ สวัสดีทุกคนนะครับบ๊ายบาย
2 ทุ่มร้านเปิดจองโต๊ะพอดี
เงี้ยว เงี้ยว